เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ชอยพี่สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้ Toyota ปี เก้าสิบเก้า Toyota Corona Exior ตัวท็อปนะครับคันนี้เครื่องเกียร์ดีครับสีสวยเงางาม ภาษีขาดนะภาษีขาดแต่ไม่เกินครับก็ไปต่อได้ปกติครับต่อตอนโอนได้เลย เครื่องเกียร์ดีครับเดิมๆเกียร์ออโต้สมบูรณ์ใช้น้ำมันล้วน กระจกไฟฟ้าแผงประตูสวยงามไม่แตกหักไม่ชำรุด ภายในสภาพดีเบาะผ้าเดิมๆไม่ขาด หน้าปัดคอนโซลไม่แตกหักห้องโดยสารสะอาดทั้งข้างหน้าข้างหลังนะไปขับใช้งานกันแดดกันฝนเดินทางไกลได้สบาย ในราคามอไซค์ครับ สามหมื่นเก้าพัน บาทไม่ต้องตากแดดไม่ต้องตากฝนขับเที่ยวข้ามภาคข้ามจังหวัดได้สบายเลยครับ แอร์เย็นฉ่ำๆนะครับพร้อมใช้เล่มชุดโอนครบ พิกัดดูรถอยู่บางนาสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยมาชี้เป้าและซื้อมาจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ คันหน้าเดิมๆบางๆรูน็อตยังกลมไม่มีรอยชนหนัก สนใจก็ติดต่อเจ้าของได้ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ